ครับ สวัสดีครับ ท่านเห็นภาพนี้ ดูคลิปที่แล้วนะครับผมบอกแล้วว่า นะตอนนี้จะให้ท่านจำตรงไหนดีล่ะ นะครับ มันปกติแล้วเนี่ยไอเนี้ยมันมี2 เม็ดนะจำได้ไหมครับ นะเดี๋ยว จะไปล้างโอ้แต่ล้างไม่ได้แล้วมันเกาะแน่นซะแล้วนะฮะ รับปากแล้วเมื่อกี้4 โมงกว่าเห็นไหมครับ แคนไซต์นะฮะเกาะเพียบเลยใช้เวลาชั่วโมงเดียว นะครับ นะฮะเนี่ยผมเอาไอ้นี่ถูให้ท่านดูนะครับเนี่ย มันยังเกาะ เห็นหรือยังฮะ แคนไซต์สร้างได้ภายใน1 ชั่วโมงครับ เอาอย่างนั้นนะครับ นี่ฮะที่ท่านดูเมื่อกี้นะ ว่าเดี๋ยวผมจะไปสร้างแคนไซต์ให้ดูโทษทีผิดหน้า นะครับนะท่านดูนะฮะนี่เอาเหล็กเคาะนะฮะเนี่ยที่ชี้เนี่ย ยังไม่รู้สึกเลย ถูกไหมฮะเอางี้นะครับย้อนนิดนึงนะครับนี่นะที่ผมบอกให้ดูเป็นตัวอย่างไว้นะ เดี๋ยวผมจะเอาพระองค์เนี้ยไปสร้างแคนไซต์ให้ท่านดู ตกลงนี่คือวิทยาศาสตร์นะครับ ชั่วโมงเดียวผมสร้างสนาเลย เห็นไหมครับ สร้างไม่ยากหรอกครับแคนไซต์นะครับ แคนไซต์สร้างเนี่ยดูง่ายเดี๋ยวผมจะให้ดูพระ ที่นั่นดูนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ ท่านจำหน้าไว้เห็นไหมครับ นี่เท่ากับแคนไซต์ประมาณถ้าตาม ที่เซียนผู้ทั้งหลายนี่ประมาณแคนไซต์ประมาณ 200-300 ปีนะครับดูอีกองค์นะครับ นี่เห็นไหมครับ นะฮะเนี่ยทุบยังไม่อยากไปเลยฮะเนี่ยเอาเหล็กเคาะยังไม่นั่นเลยนะครับหัวเนี่ยมันก็หัวเหล็กนะฮะเนี่ย ยังไม่สะเทือนเลยนะฮะเข้าใจนะครับ เอาละฮะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาท่าน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเก็บพระ ไม่ใช่ตำราอาจารย์โจ๊กนะครับอันนี้เก็บพระตำราคุณยอด นะฮะ พระองค์นี้พุทธซ้อนนะครับ พุทธซ้อน นะเจอรุ่นนี้เก็บได้เลยครับ นะเก็บได้เลยแต่ราคา ถ้าเก็บเยอะก็ต่อรองเขาสัก5 องค์ร้อยนะครับ นะฮะถ้าเก็บน้อยก็2 องค์ร้อยอะไรเงี้ยนะฮะ แต่อย่าให้เกิน200 บาท เก็บได้แล้วก็เอาไปเข้าพิธี นะฮะเข้าพิธี นะครับข้างหลังมีตัวอะไรขยุกขยิกเยอะแยะ นะครับเก็บได้ครับเก็บได้ นะฮะอันนี้คือพิมพ์อันนี้เมื่อกี้ผมเอาไปล้าง เป็นน้ำส้ม นะฮะเห็นไหมล้างปั๊บเดียวแคนไซต์ก็ขึ้นออกมาละนะฮะเพราะมันมีปูนอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็ล้างมา พวกนี้เก็บได้หมดแล้วฮะท่านเก็บได้หมดแล้วครับ นะครับถ้าองค์เดียว200 บาทก็โอเคนะครับเขาทำธุรกิจเขา นะแต่ท่านต้องห่อผ้าขาวแล้วก็เอาไป ปลูกเสกใหม่นะครับนะฮะอันนี้เรียนให้ทราบนะครับผมไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ท่าน สืบทอดถ่ายทอดสืบทอดถ่ายทอดได้เลยนะครับได้เลยครับ แต่ ท่านไม่ต้อง20 ล้านนะฮะไม่ต้อง20 ล้านนะครับ ดูต่อไปนะครับวันนี้จะตั้งใจ นี่เห็นไหมครับเห็นคุดไหมฮะ คุดก็ไม่ได้ทำยากอะไร หูเสียนบาทหูใบสีนะครับ นี่ข้างหลังยังมี หูบาทเสียนใบสีนะครับ ดูองค์นี้ดูองค์นี้นี่ เก่าไหมครับ ชันหมากเต็มเลยเบาหวง เนื้อชันหมากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำลาย ผู้ที่มีธุรกิจ ผลิตพระนะครับ และผมก็ไม่ขัด ผู้ที่ มีทรัพย์น้อยมีเบี้ยน้อย แล้วถามว่าเช่าได้ไหมเช่าได้ครับ แต่องค์หนึ่งอย่าให้เกิน200 บาท หรือ5 องค์ร้อย นะครับถ้าซื้อเยอะ นะครับอันนี้ท่านต่อรองเอาตามความถนัดนะครับ พิมพ์นี้ก็พิมพ์หนึ่งนะฮะที่นิยม เห็นไหมครับ นี่ขนาดเข้ากล้องนะ เนื้อแกล่งนะฮะแก่งเงานะงาช้างผมอธิบายให้ฟัง นะครับเต็มเลยนะฮะ ก็ บูชาอย่าให้เกิน200นะครับ ข้างหลังก็มีเขียน เรียนแบบนะฮะ พวกนี้มันก๊อปได้อยู่แล้ว นะฮะเรียนแบบ นะครับ ของแท้ก็มี ของแท้แบบนี้เลยฮะผมมี นะฮะแต่เนื้อขาว นะครับ ทั้งหมดในนี้ผมมีหมดนะฮะอย่างเงี้ย นะครับ แคนไซต์เห็นไหมฮะสองหน้า แต่บอกท่านไว้ก่อนนะฮะข้างล่างก็พายเรือนะครับ มีหมด นะฮะบูชาได้เลยครับเนี่ยผมเอาแม่แบบมาให้ดู นี่เห็นไหมครับบูชาได้เลยครับ แคนไซต์เกาะเพียบ เอาไวๆนะฮะเพื่อจะได้ดูหลากหลายพิมพ์เนี่ยแคนไซต์สร้างได้แป๊บแล้วก็สร้างได้ละหนาตึบเพราะฉะนั้น แคนไซต์หมดอนาคตแล้วนะครับที่ทุกคนจะมาอ้างเลิกอ้างได้เลยครับหมดอนาคตนะครับ ด้านหลังดูนั่นน่ะนะฮะนะครับ นะเอาดูพิมพ์นี้ ดูซะก่อนเห็นไหมครับ พระผมน่าจะเก่ากว่าเขานะเห็นไหมฮะ2408นะ2408ผมบอกท่านแล้วไงว่ามันปลอมได้หมดยุคนี้นะครับ ยุคนี้ปลอมได้หมดไม่มีเหลือ แต่ผมบอกท่านไว้แล้วว่าองค์ละ20 บาทเก็บเลยเนี่ยนะฮะ หรือไม่ก็ หลักสัก200 บาทอย่าให้เกินผมสนับสนุนครับแต่ท่านต้องเอาไปปลุกเสกใหม่เท่านั้นเอง นะครับเห็นไหมฮะ ทองเพียบ แต่ทองอะไรผมไม่รู้นะ แต่เข้าเครื่องมาแล้วเป็น copper ทองอะไรล่ะครับถ้า copper เห็นหรือยังแคนไซต์เกาะหนาไหมครับนะฮะ นะฮะอันนี้คนส่งมาเขาบอกว่าใช้เวลาทำวันเดียว นี่ อันนี้ตาอะไรเนี่ย นะ ตาที่เถียงกันอยู่ตาอะไรก็ไม่รู้ ที่ผมกดให้ดูฮะ นะ นะเนี่ยตาอะไรเนี่ยนะฮะ เอามาดูใกล้ๆให้ก็ดูดีกว่าเอาส่องจอไปเลยนี่ตาอะไร นะ เดี๋ยวจะหาว่า เราพูดส่งเดช ตัวเองนะฮะผมไม่พูดว่าตาอะไร นะครับ นะไม่พูด เข้าใจนะครับ นะฮะคนเก็บนะครับนี่ดูนะครับ ดูตรงนี้หน่อยก็ได้ข้างหน้าดูหน้าแล้วเดี๋ยวพลิกข้างหลัง ดูหน้าดูหน้านี่เอาแบบชัดๆเจ๋งๆไปเลย นะครับแล้วไม่ต้องมานั่งเถียงกัน ที่บอกว่าทันท่านดูนะฮะนี่เห็นไหมครับ ตาอะไรเดาเอาแล้วกันนะครับผมไม่พูดนี่ แต่ผมแนะนำให้เช่านะครับ ถ้า200 บาทเกินกว่านั้นอย่าเช่าเกินสักบาทนึงก็แพงละ นะครับ เข้าใจนะครับงั้นอย่างนั้นดูจอต่อเห็นไหม มันปลอมได้หมดแหละฮะทุกอย่างพศก็ปลอมได้อะไรก็ปลอมได้ นะนี่ขนาดจอเล็กๆเนี่ยวังหน้าเนี่ยนะ ผมไม่อยากจะดูเห็นไหมครับ เนี่ย จะปลอมเก่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ท่านดูพิมพ์มาเองแล้วกันนะครับปลอมเก่าเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ นี่ถ้าเจอนะครับ เรียนให้ทราบนะพวกแคนไซต์นี่หมดอนาคตไปแล้วนะครับ เพราะว่ามาเจอผมเจ้าของศูนย์พระตัวจริงแล้วผมก็เอาข้อมูลมาเปิดเผย ด้วยหลักวิทยาศาสตร์แล้วแถมทำให้ดูด้วย ไม่ใช่ว่าพูดแต่ปากเปล่านะฮะเนี่ยผมใช้เวลาถ้าหนาเท่านี้นะฮะขอโทษที ใช้เวลาประมาณ30 นาทีหนาตึ๊บเลย เห็นไหมฮะ2408นะครับ ถ้าผมเฉยๆเนี่ยไม่มีใครมาแย่ผมก็เฉยๆนะครับ ใครจะหลอกใครใครจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ นะฮะนี่แถมมีมวลสารด้วยนะเนี่ยเขียวเนี่ย นะฮะเรื่องของคุณ แต่ถ้ามาแย่ผมก็ นะครับ ใครจะเอา200 บาททำบุญดีไหมครับ แต่ที่อาจารย์โจ๊กให้ที่อยู่มาโรงงานมาเขาก็เลยส่งมาให้ดู อันนี้โรงงานส่งมาให้นะครับ โรงงานผู้สร้างก็ส่งมาให้ว่า เอาไปแจกให้ครบ500,000 องค์เลยผมคิดองค์ละ5 บาท ผมก็บอกโอ้ขอบคุณมากนะ อันนี้เขาเขียนด้วยนะรศ122นะครับ122มันก็เขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เขาตั้งใจทำให้เลียนแบบนะครับเนี่ย2408นะฮะ2408จำคำพูดผมไว้พระดำดำแดงแดงเขียวเขียวเนี่ยปลอมง่ายนะฮะเห็นไหมฮะนะครับ เข้าใจนะครับเนี่ย ได้เลย200 บาทสั่งมาได้เลย นะ แล้วทำบุญนะครับ นะฮะทำบุญ แล้วท่านก็ขออนุญาตนะ ได้แล้วเอาไปปลุกเสกใหม่นะครับ อ้าวนะเอานี้แคนไซน่าจะหมดอนาคตแล้วนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการ1 ปีหลุดหนี้2 ปีอยู่ดี3 ปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือ1ต้องลดต้นทุน2เพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลส1ใบ ปุ๋ย1กระสอบมูลค่า 1,000 บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ นี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละ600 บาทแล้วก็ 1 ขวดใช้ได้ถึง10 ไร่ตกไร่ละ60 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ 1,200 บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ Line OA ของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ 097 297 5146 ได้ทันทีครับ